ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสกันบ้างนะคะ พื้นที่จังหวัดนราธิวาสก็อ่วมไม่แพ้กันนะคะณปัจจุบันนี้ก็ยังคงมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเองนะคะ มีพี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบหนักอยู่ในพื้นที่ 4 อำเภอด้วยกันค่ะ ตั้งแต่อำเภอระแงะ อำเภอรือเสาะแว้ง และอำเภอสุไหงโกลกค่ะ ยังคงมีปริมาณน้ำท่วมขังสูงอย่างต่อเนื่องนะคะ ผลเกิดมาจากแม่น้ำสายหลักที่รองรับมวลน้ำป่านะคะ จากเทือกเขาสันกลาคีรี ไหลลงมาบรรจบล้นตลิ่งนะคะ โดยพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกบริเวณ 8 ชุมชนด้วยกัน ที่เป็นบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนปลูกสร้างอยู่บริเวณตลอดแนวริมตลิ่งแม่น้ำโกลกค่ะ ตั้งแต่ชุมชนหัวสะพานนะคะ ชุมชนฮูปงยามู ชุมชนท่าประปา ชุมชนกระดาบารู ชุมชนเขาสัญญาณ ชุมชนท่ากอไผ่ ชุมชนท่าโรงเรื่อย และชุมชนบือเรงค่ะ น้ำท่วมสูงนะคะ เมื่อวานนี้ 20 เซนติเมตร แต่ขณะนี้คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าบรรยากาศน้ำท่วมระดับน้ำสูงนะคะ ภาพรวมที่มีน้ำสูง ถึง 1.90 เซนติเมตรด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ1เมตร90 เซนติเมตรนะคะ เจ้าหน้าที่นะคะทหารสังกัดกองร้อย 151 1,200 เกาะทางด้านค่ายกัลยาณิวัฒนานะคะ ก็ต้องเดินเท้าฝ่ากระแสน้ำที่มีน้ำท่วมสูงค่ะ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ ขณะเดียวกันก็จะต้องนั่งเรือท้องแบนนะคะ เพื่อเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ล่าสุดค่ะประชาชนใน 8 ชุมชนทั้งเด็กคนชราจะต้องอพยพไปอยู่ที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยชั่วคราวที่โรงเรียนเทศบาล 4 บ้าน ทรายทองนะคะ ในเขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกนั่นเองค่ะ ได้มีการจัดเตรียมนะคะไว้แล้วจำนวน 182 คนค่ะ นอกจากนี้นะคะ สารวัตรสถานีตำรวจน้ำ3นะคะ กองกำกับการ 7 กองบังคับการตำรวจน้ำ นราธิวาสค่ะ ก็ได้ส่งสภากำลังพร้อมเรือยาง เดินลุยน้ำนะคะ ที่มีน้ำท่วมสูงถึง1เมตร70 เซนติเมตรค่ะ ในพื้นที่หมู่ 1 ตำบลตันหยงมัดที่มีประชากรอาศัยอยู่นะคะ พี่น้องประชาชนทั้งหมด 150 ครัวเรือนนะคะ อพยพ ไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยนะคะ ส่วนในพื้นที่บ้านบูเมเนแรหมู่ที่ 7 นะคะตำบลช้างเผือกอำเภอจะแนะกองร้อยทหารพรานที่ 4910 ร่วมกับผู้ใหญ่บ้านนะคะ และชาวบ้านพร้อมรถเครนค่ะ ลงไปช่วยกำจัดวัชพืชซากท่อนไม้ที่ขวางทางน้ำบริเวณสะพานในหมู่บ้าน เพื่อให้กระแสน้ำได้ระบายสะดวกขึ้น ก่อนที่มวลน้ำจะเข้าภายในหมู่บ้านดังกล่าวนั่นเองค่ะ